สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับชั้นเรียนรายวิชาภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองกับคุณครูกชพรนะคะ วันนี้ค่ะเรายังคงอยู่ในเนื้อหาเรื่องศิลาจารึกหลักที่หนึ่งของพ่อขุนรามคำแหงเนาะ ซึ่งเนื้อหาเรื่องนี้นะคะก็จะต่อจากคาบเรียนที่แล้วนะคะ ที่เราได้เรียนเรื่องประวัติความเป็นมาของศิลาจารึกไป วันนี้ค่ะ เรื่องศิลาจารึกนี้ก็จะมาเรียนกันต่อในเรื่องของลักษณะการเขียนคำในสมัยของพ่อขุนรามคำแหงกันนะคะ อันดับแรกค่ะ ก่อนที่เราจะไปรู้วิธีการเขียนคำนะคะ นักเรียนก็จะต้อง มาศึกษาเรื่องของตารางการเปรียบเทียบพยัญชนะในสมัยของพ่อขุนรามคำแหงกับสมัยปัจจุบันก่อนเนาะ ซึ่ง เอ่อ จากตารางที่นักเรียนได้เห็นที่หน้าจอแบบนี้นะคะ ก็จะเห็นว่า อักษรไทยสุโขทัยกับอักษรไทยในปัจจุบันนี้มีความแตกต่างกัน โดยที่อักษรไทยบางตัวที่มีในปัจจุบัน เป็นอักษรที่ไม่มีในสมัยของพ่อขุนรามคำแหง โดยมีตัวไหนบ้างนะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ อ่ะ พยัญชนะที่ไม่มีนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัว สระที่ไม่มีก็จะมีอยู่ประมาณ แปด ตัว ส่วนวรรณยุกต์ค่ะ วรรณยุกต์ในสมัยของพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยจะมีใช้เพียงแค่สองตัวเท่านั้นนะคะ มีรูปวรรณยุกต์ใช้เพียงแค่สองตัวเท่านั้น ตัวแรกคือไม้เอกค่ะไม้เอกในสมัยของพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยจะเหมือนกับไม้เอกในสมัยปัจจุบันเลย ไม้โทจะเขียนเป็นรูปบวก ก็คือรูปไม้จัตวาในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาที่เราไปเห็นอักษรรูปบวกที่เป็นรูปกำกับวรรณยุกต์ในศิลาจารึก นั่นหมายความว่าสัญลักษณ์นี้ไม่ใช่ไม้จัตวานะคะ เป็นไม้โทนั่นเอง ส่วนไม้ตรีกับไม้จัตวาที่ในปัจจุบันมีใช้เนี่ย ในอักษรไทยสุโขทัยในสมัยของพ่อขุนรามคำแหงเราไม่มีใช้ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะแปลงตัวอักษรไม้ตรีกับไม้จัตวาเนี่ย ก็คือว่าเราจะไม่สามารถแปลงเป็นตัวอักษรไทยสุโขทัยได้ เพราะว่ามันไม่มีเขียนในสมัยนั้นนะคะ ส่วนตัวเลขค่ะ ตัวเลขที่ไม่มีใช้ในสมัยนั้นก็จะได้แก่เลขสามเลขหกนะคะ เลขแปด แล้วก็เลขเก้าค่ะ ต่อมาค่ะ ลักษณะการเขียนคำนะคะ นักเรียนมันก็จะมีหลักมีวิธีการในการเขียนที่บางอย่างเนี่ยจะมีความแตกต่างจากปัจจุบันไปบ้างนะคะ ส่วนบางอย่างก็จะยังคงเหมือนเดิม ประการแรกเลยค่ะ ก็คือ เราจะเขียนตัวอักษรจากซ้ายไปขวา และเราก็จะอ่านจากซ้ายไปขวา อันนี้เหมือนปัจจุบันก็คือเราจะเริ่มเขียนจากมุมซ้ายไปมุมขวาเนอะออกไหม ในสมัยนั้นก็เหมือนกันค่ะ ส่วนประการที่สอง วิธีการวางสระและพยัญชนะ นักเรียนคะสระและพยัญชนะเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบ สระแบบแรกมันคือสระบนและสระล่าง สระแบบที่สองคือสระหน้ากับสระหลัง ซึ่งมันมีวิธีการวางที่ไม่เหมือนกันนะคะ อันดับแรกเลยเขาบอกว่าเขียนพยัญชนะและสระอยู่ในบรรทัดเดียวกัน อ่ะ อันนี้แหละมันคือความแตกต่างของวิธีการเขียนอักษรไทยสุโขทัยกับอักษรไทยปัจจุบันเพราะว่าอักษรไทยปัจจุบันเนี่ยเราจะมีวิธีการเขียนสระวางไว้ข้างบนข้างล่างใช่ไหม แต่ในสมัยของพ่อขุนรามคำแหงสระทุกตัว จะถูกวางไว้ในบรรทัดเดียวกันกับพยัญชนะยังไง เราไปดูกัน แบบแรก สระบนและสระล่าง เขาให้วางเอาไว้หน้าพยัญชนะติดกับพยัญชนะต้น งงไหม ดูตัวอย่างนะ สมมุติครูจะเขียนคำว่าคืนใช่ไหมลูก เราเอาสระที่เป็นสระบนกับสระล่าง สระบนสระล่างอย่างเช่นสระอี สระอี สระอุ สระอู อย่างเงี้ยที่มันวางไว้บนวางไว้ล่างพยัญชนะ ให้เราย้ายมาวางไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น เช่นคำว่าคืน ปัจจุบันเราจะเขียนคอควายและสระอือวางบนคอควายถูกไหม ตามด้วยนอนหนู แต่ในสมัยการเขียนของพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยเขาจะมีวิธีการวางแบบนี้ สระอือวางข้างหน้า ตามด้วยคอควายแล้วก็ตามด้วยนอนหนู เราจะได้เป็นคำว่าคืน ง่ายไหม ง่ายนิดเดียว เดี๋ยวรอไปดูตัวอย่างกันอีกคำหนึ่ง ถ้าครูจะเขียนคำว่าปูน เราจะต้องวางยังไงลูก อันดับแรกเอาสระที่วางบนวางล่างสระบนสระล่างให้เราย้ายไปวางข้างหน้าพยัญชนะ เพราะฉะนั้นเราจะเขียนเป็นสระอู ตามด้วยปอปลา แล้วก็ตามด้วยนอนหนูก็เป็นอู ปอนอ จะอ่านว่าปูน โอเค ผ่านนะคะ ต่อไปคำที่ใช้ไม้หันอากาศลูกคำที่ผสมไม้หันอากาศ ในสมัยนั้น สมัยของพ่อขุนรามคำแหงการเขียนอักษรไทยสุโขทัยไม่มีไม้หันอากาศใช้ ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการจะเขียนไม้หันอากาศในปัจจุบันนี้เราต้องเอ่อเราจะต้องแปลงคำยังไงก็คือว่าเราจะตัดไม้หันอากาศทิ้งไป แล้วเราจะเพิ่มตัวสะกดเข้ามาอีกหนึ่งตัวแทนการใช้ไม้หันอากาศ เช่น ครูจะเขียนคำว่าคัน ครูจะตัดไม้หันอากาศออกเหลือแค่คอควายกับนอนหนู แล้วเราเพิ่มตัวสะกดเข้าไปอีกหนึ่งตัว ตัวสะกดของคำนี้ก็คือตัวนอนหนู มันก็จะได้ออกมาเป็นคอควาย นอนหนู แล้วก็นอนหนูจะอ่านว่าคัน ไปดูตัวอย่างอีกคำหนึ่ง ถ้าครูจะเขียนคำว่าฉัน เราก็จะต้องตัดไม้หันอากาศออกไปเหลือแค่ฉอชิงกับนอนหนูถูกไหม ก็จะเป็นฉอชิงนอนหนู แล้วก็เบิ้ลตัวสะกดอีกหนึ่งตัวเข้าไปก็คือตัวนอนหนู เป็นฉอนอนอจะได้คำว่าฉันนะคะ ไปต่อ ต่อมาค่ะ วิธีการเขียนสระเอีย สระเอียมีสองกรณีนะลูก สระเอีย เอ่อ กรณีที่หนึ่งเนี่ยคือสระเอียที่มีตัวสะกดตามหลังมา ถ้าสระเอียมีตัวสะกดตามหลัง เราจะตัดสระเอกับสระอีออกให้เหลือแค่ยอยักษ์ตัวเดียว ฟังเหมือนงงนะ แต่ว่าหนูดูรูปคำที่ครูให้เป็นตัวอย่างละ เราจะเข้าใจมากขึ้น เช่นครูจะเขียนคำว่าเรียง ตัวที่เราจะตัดทิ้งไปคือสระเอกับสระอี จะเหลือแค่รอเรือ ยอยักษ์ แล้วก็งองู รอยองอ ในสมัยการเขียนอักษรไทยสุโขทัยจะอ่านว่าเรียงนะคะ ต่อมาถ้าเป็นครูยกตัวอย่างให้หนูเขียนคำว่าเสียง ตัวพยัญชนะที่มันจะหายไปได้แก่ สระอีและสระเอ มันจะเหลือแค่สอเสือ ยอยักษ์ และงองู จะอ่านว่าเสียง ผ่านนะ ต่อมาค่ะสระเอียในกรณีที่สองคือสระเอียที่ไม่มีตัวสะกดนะลูกไม่มีตัวสะกดเมื่อกี้คือสระเอียที่มีตัวสะกดนะ ถ้าสระเอียที่ไม่มีตัวสะกดเนี่ยเราจะตัด สระเอออก แล้วเอาสระอีมาวางหน้าพยัญชนะ แล้วก็เบิ้ลยอยักษ์เข้าไปอีกตัวนึงฟังดูเหมือนงงแต่หนูดูรูปคำที่ครูให้ ถ้าครูจะเขียนคำว่าเมียตัวที่จะหายไปคือสระเอเราจะวางสระอีเป็นตัวแรกตามด้วยมอม้าและตามด้วยยอยักษ์สองตัวแบบนี้ โอเคไหม สระอือกับสระอ สระอือกับสระอมีวิธีการเขียนที่เหมือนกันคือเราจะตัดออ่างเคียงออก ออ่างเคียงก็อย่างเช่นในสมัยปัจจุบันถ้าเราจะเขียนคำว่าชื่อใช่ไหมลูก มันจะมีชอช้างสระอือไม้เอกแล้วก็ออ่างเคียงอยู่ข้างหลังแต่ในสมัยของพ่อขุนรามคำแหงเราจะตัดออ่างเคียงตัวหลังออกไปมันจะเหลือแค่ สระอือชอช้างแล้วก็ไม้เอก อ่านว่าชื่อ สระอเหมือนกันถ้าเราจะเขียนคำว่าพ่อ มันมีออ่างเคียงอยู่ข้างหลังใช่ไหมเราตัดออ่างทิ้งไปมันจะเหลือแค่พอพานกับไม้เอกคำนี้จะอ่านว่าพ่อ ต่อมาคือลักษณะการเขียนสระเอือ สระเอือนะลูกค่อยๆฟังตามไปนะสระเอือเราจะเขียนสระอือ สระเอพยัญชนะแล้วก็ออ่างแบบนี้ถ้าครูจะเขียนคำว่าเสือง คือคำนี้มันมีทั้งสระบนสระล่างมันมีทั้งสระบนแล้วก็สระหน้าถูกไหมเวลาที่หนูเจอคำที่เจอทั้งสระบนและสระหน้าเนี่ย ตัวที่เราต้องเขียนโยนไปไว้หน้าสุดมันคือตัวสระบนก็คือตัวอือ เพราะฉะนั้นวิธีการเขียนคำนี้ก็คือ อือ เอ สอองอจะอ่านว่าเสือง สระที่อยู่ข้างบนให้เราโยนไปไว้ข้างหน้าสุดของคำคำนั้นเลยโอเค ดูตัวอย่างคำถ้าครูจะเขียนคำว่าเรือง คำว่าเรืองในปัจจุบันนะถ้าจะแปลงไปเป็นวิธีการเขียนด้วยอักษรไทยสุโขทัยเราจะย้ายสระ อือไปไว้ข้างหน้าสุด จะได้แบบนี้ อือตามด้วย เอตามด้วย รอ อแล้วก็ งองู จะได้คำว่าเรืองเป็นแบบนี้ โอเคนะคะ ต่อมาค่ะ วิธีการเขียนสระอัวสระอัวนักเรียนถ้ามันเป็นสระอัวที่ไม่มีตัวสะกดนะเราจะใช้วิธีการเพิ่มวอแหวนเข้าไปเพราะว่าไม้หันอากาศไม่มีใช่ไหม มันจะได้เป็นแบบนี้ ถ้าครูจะเขียนคำว่าหัว รูปไม้หันอากาศไม่มีใช้ ให้เราเพิ่มวอแหวนเข้าไปอีกตัวหนึ่งแทนไม้หันอากาศตัวนั้นก็จะได้เป็นหอหีบ วอแหวนแล้วก็วอแหวนอ่านว่าหัว โอเคไหม ไม้หันอากาศตัดทิ้งเพิ่มเป็นวอแหวนเข้าไปอีกตัวหนึ่งนะคะในกรณีการเขียนสระอัว ตัวอย่างคำ ถ้าครูให้นักเรียนเขียนคำว่ากลัว คำว่ากลัวเนี่ย ย้อนกลับไปที่เมื่อกี้ที่ครูพูดคือไม้หันอากาศเราไม่มีใช้ การเขียนสระอัวก็คือเราจะใช้ วอแหวนเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งตัวเป็นกอไก่ลอลิงแล้วก็วอแหวนและวอแหวน กลววก็จะได้เป็นคำว่ากลัวในสมัยของพ่อขุนรามคำแหงนั่นเองค่ะ แบบต่อมานะคะก็คือการเขียนสระอำนักเรียนคะในสระอำในสมัยของพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยเราจะเปลี่ยนมาใช้ตัวนฤคหิตแทนนฤคหิตก็คือตัวกลมๆที่มันกำกับอยู่บนพยัญชนะลูก อย่างเช่นครูจะเขียนคำว่าบำเรอ คำว่าบำเรอเนี่ยมีสระอำใช่ไหมให้เราตัดสระอำทิ้งแล้วเหลือแค่นฤคหิตตัวเดียว ก็จะเป็นบอใบไม้นฤคหิตสระเอรอเรือออ่างอ่านว่าบำเรออ่ะดูข้างดูคำนี้ เอ่อคำว่า พนมคำว่าพนมเนี่ยสะกดด้วยมอม้าคือครูจะบอกว่าคำที่สะกดด้วยมอม้า ให้เราเปลี่ยนมอม้าเป็นนฤคหิตแทนเช่นคำว่าพนม พนมจะได้เป็นพอพานนอหนูเมื่อกี้ครูบอกให้เปลี่ยนมอม้าเป็นนฤคหิตใช่ไหมก็จะได้เป็นพอพานนอหนูแล้วก็นฤคหิตกำกับเอาไว้บนนอหนูคำนี้จะได้ว่าพนมโอเค ดูคำตัวอย่างนะลูก ถ้าครูจะเขียนคำว่าขนม ขอไข่นอหนูมอม้าขนมในปัจจุบันใช่ไหมให้เราเปลี่ยนมอม้า ให้กลายเป็นตัวนฤคหิต เพราะฉะนั้นคำว่าขนมในวิธีการเขียนอักษรไทยสุโขทัยก็จะเป็น ขอไข่นอหนูแล้วก็นฤคหิตนฤคหิตกำกับบนนอหนูนะคะ ต่อมาค่ะคำที่ใช้ไม้ไต่คูคำที่ใช้ไม้ไต่คูไม้ไต่คูในสมัยของพ่อขุนรามคำแหงไม่มีใช้ให้เราเปลี่ยนไม้ไต่คูให้กลายเป็นไม้เอก เช่นคำว่าก็ดีลูกก็ดีเนี่ยคำว่าก็ถูกกำกับด้วยไม้ไต่คูใช่ไหมแต่ในสมัยนั้นไม่มีให้เปลี่ยนเป็นไม้เอกก็คือกอไก่ไม้เอกสระอีแล้วก็ดอเด็กจะอ่านว่าก็ดี แบบนี้นะคะ ต่อมา การวางวรรณยุกต์ค่ะ วรรณยุกต์เนี่ยเราจะวางกำกับเอาไว้บนพยัญชนะเหมือนกับในปัจจุบันเช่นครูจะเขียนคำว่าชื่อ ให้หนูย้ายสระบนไปวางไว้ข้างหน้าส่วนวรรณยุกต์เอาวางที่เดิมหรือก็คือสระอือชอช้างแล้วก็ไม้เอกก็จะได้คำว่าชื่อ แบบนี้ ก็จบไปแล้วนะคะกับเรื่องของการเขียนคำในสมัยพ่อขุนรามคำแหงเทียบกับการเขียนปัจจุบันนะคะถ้านักเรียนมีข้อสงสัยใดๆนะคะสามารถติดต่อครูประจำวิชาได้โดยตรงเลยค่ะสำหรับการเรียนในคลิปนี้นะคะก็จะจบลงเพียงเท่านี้ค่ะแล้วเราจะเจอกันใหม่ใน episode หน้าค่ะสวัสดีค่ะ